เอกสารนี่เป็นเอกสารแฟกซ์นะจะอ่านให้ฟังแล้วเดี๋ยวจะบอกว่าหลังเอกสารคืออะไร พี่น้องทับสแกต้องดูให้ดีนะ กรุณาฝากส่งคุณจินตนานะฮะเบอร์นี้วันที่แปดมิถุนายนนะฮะ สามแผ่นนะฮะเขาบอกสามแผ่นขอบคุณมากค่ะหมายเหตุ ต้องการแก้ไขให้โทรกลับเอกสารนี้เป็นหัวข้อที่เตรียมมาคุยได้นะคะ ให้ติดต่อกับคุณปานชัยทัศน์นะฮะ ปานชัยทัศน์คือคนที่อ้างกับหนูตลอดว่าทำหน้าที่ประสานงานระหว่างชาวบ้านกับการไฟฟ้านะคะ หนูไม่ได้ เมคนะหนูเตรียมมาเลยนะ เดือนมิถุนา นี่เป็นเอกสารของการไฟฟ้า นะคะ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตนี่หนูเสียศักดิ์ศรีมากเลยหนูให้การไฟฟ้าอยู่บนหนูเนี่ยอยู่บนกลุ่มเลยเนี่ยเห็นไหม การไฟฟ้าไม่เป็นไรตัวแทนภาคประชาชนอำเภอทับสแกไม่เป็นไรหน่วยการไฟฟ้าขึ้นก่อนก็ได้ไม่เป็นไรถ้าอยู่หัวเลย มีการคุยกันนะฮะหลายครั้งมากระหว่างตัวแทนชาวบ้านกับการไฟฟ้านะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องฟังเรื่องแกะนะคุยกันมากระหว่างชาวการไฟฟ้ากับชาวบ้านว่าจะไม่สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินในประจวบคุยชัดนะไม่สร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินแต่หนูไม่รู้ว่าการคุยชัดจะคุยจริงหรือเปล่า นะก็เลยมีข้อตกลงว่าอาถ้าจริงให้ทำบันทึกข้อตกลงมาเลยว่าการไฟฟ้ากับชาวบ้านเห็นร่วมกันจึงเป็นที่มาของเอกสารแผ่นนี้นะแผ่นนี้ซึ่งหนูได้ยินชื่อคุณพงดิษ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 เนี่ยมายี่สิบสามสิบครั้ง นะได้ยินมาหลายครั้งแต่หนูไม่เห็นตัววันนี้หนูได้ทราบว่าคุณพงดิษจะมาเลยดีใจว่าอยากรู้ว่าจริงข้อตกลงมันเป็นยังไง นะ ปรากฏว่าข้อตกลงที่คุยกันว่าเอาละ ถ้าเราจะคุยเรื่องที่ดินการไฟฟ้า สี่พัน ไร่เนี่ยจะทำโซลาร์เซลล์เนี่ยหนูเห็นด้วย เห็นด้วยนะเห็นด้วยทำแสงอาทิตย์เห็นด้วยแต่ต้องตอบให้ได้ ว่าอีก สามพันแปดร้อย ไร่ทำอะไร เขาก็ถามว่าเราต้องการให้ทำอะไรหนูบอกว่าต้องการให้ทำสื่อการเรียนการสอนศูนย์วิจัยพลังงานนะโซลาร์เซลล์กังหันลม แล้วมานั่งคุยกันว่าจะออกรูปแบบไหนแต่นั่นเป็นประเด็นต่อไป ประเด็นที่หนึ่งคือต้องบันทึกร่วมกันว่าว่า ที่ดิน สี่พัน ไร่ของอำเภอทับแก จะไม่สร้างโรงไฟฟ้าพลังงานถ่านหิน แก๊ส นิวเคลียร์โดยเด็ดขาดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ข้อเดียวนะคะพี่น้อง ข้อเดียวคุยกันตั้งแต่เดือนมิถุนา นะผลออกมาว่าไงรู้ไหม การไฟฟ้าจะสร้างพลั งานแสงอาทิตย์ไม่บอกกี่เมกะวัตต์ในที่ดินการไฟฟ้า หนูก็บอกว่าสร้างที่เรายังไงอะมันต้องสร้างที่คนจะสร้างโดยใช้ทุนการไฟฟ้าก็ใช่อยู่แล้วไม่ใช่ทุนฉัน ตอบแบบนี้นะคะสองข้อ แล้วข้อต่อไปตอบว่า ดำเนินการอนุรักษ์สัตว์น้ำทางทะเลและส่งเสริมอาชีพโดยก่อสร้างศูนย์เพาะพันธุ์สัตว์น้ำทางทะเลและการทำปะการังเทียมแสดงว่าสัตว์น้ำทางทะเลจะเสียหายใช่หรือไม่ หนูตั้งคำถามที่ไม่ตอบนะแสดงว่าต้องทำการอนุรักษ์สัตว์น้ำนะจัดการเรื่องปะการังเทียมแสดงว่ามันจะเสียหายใช่หรือเปล่าอันนี้ตอบไม่ได้นะ ข้อต่อไปหนูจะเอาหัวข้อหลักๆหน้ามันหลายหน้า ดำเนินการศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเต็มรูปแบบโดยพิจารณาหัวข้อดังนี้ทรัพยากรด้านชีววิทยาและนิเวศวิทยา คุณค่าต่อคุณภาพชีวิตประชาชนในอำเภอทับสแกและใกล้เคียงเมื่อก่อสร้างโครงการเสร็จศึกษาด้านสาธารณูปโภค ดำเนินการด้านมวลชนสัมพันธ์ในอำเภอทับสแกหกอบตและหนึ่งเทศบาลให้ประชาชนได้รับทราบข้อมูลข้อมูลเบื้องต้น หนูมีคำถามมาตลอดว่า ถ้า ถ้าพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวนะไม่ต้องศึกษา อี ไอ เอ เต็มรูปแบบนะ ถ้าพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวไม่ต้องไปเดินการดูแลเรื่องสัตว์น้ำที่เสียหาย ถ้าพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียว ไม่ต้องไปพูดถึงการทำประชาสัมพันธ์ชาวบ้านก็เอา ถ้าพลังงานแสงอาทิตย์อย่างเดียวสาธารณูปโภคพื้นฐานไม่จำเป็นต้องไปดู เรื่องเหล่านี้มันตอบชัดนะคะพี่น้องว่าหนึ่งไม่สามารถบันทึกให้เราได้ว่าที่สี่พันไร่ ทำอะไร สองการพยายามจะบอกให้ ศึกษาผลกระทบสิ่งแวดล้อมเต็มรูปแบบหมายความว่าเมื่อสร้างโซลาร์เซลล์ จะเกิดผลกระทบ ถ้าเขาสร้างถ่านหินต่อ จำเป็นจะต้องลักไก่พี่น้องเอาโซลาร์เซลล์ออกมาก่อนแล้วบอกว่าเมื่อสร้างโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ยสร้างถ่านหินพี่น้องจะเข้าที่เขาไม่ได้ เพราะจะเป็นคนที่บุกรุก เหล่านี้เป็นการวางเกมวางหมากนะคะพี่น้องให้พี่น้องเชื่อตามนั้น ให้พี่น้องเชื่อตามนั้นเหล่านี้เนี่ยเป็นเรื่องที่มีการพูดคุยกันและไม่สามารถจะทำบันทึกตรงนี้มาให้ได้ พี่น้องคะ หลังจากนั้นมีความพยายามอ้างชื่อพวกเรา ว่าเจรจาแล้ว หลังจากนั้น โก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 ทั้งหลายในทับสแก ให้คนโทรหา ทั้งครูทั้งปลอบ หลังจากนั้นล่าสุดมีคนไปถืออาวุธอยู่ใต้ถุนบ้านหนูเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว นะพี่น้องฮะวันนี้พี่น้องดีแล้วที่มา พี่น้องได้รู้ว่าหลังจากหลังจากวันนี้เป็นต้นไปเขาจะบอกพี่น้องยังไง เขาจะบอกพี่น้องไงว่าที่ สี่พัน ไร่เนี่ยเป็นที่ สี่พัน ไร่ที่สร้างโซลาร์เซลล์หรือสร้างอะไร ให้พี่น้องรู้ทำไมหนูมั่นใจเพราะการทำผลกระทบสิ่งแวดล้อมเต็มรูปแบบหมายถึงตอบตอบโจทย์เรื่องโรงไฟฟ้าถ่านหิน วันนี้เขาทำอะไรกับพี่น้องรู้ไหมคะเขามองว่าพวกเราโง่ การบอกว่าสร้างโซลาร์เซลล์เราดีใจกับตายเลยโดยไม่ได้บอกว่ากี่เมกะวัตต์โดยไม่บอกว่าที่ดินเท่าไหร่แล้วเราก็ไม่มีคำถาม เขาไม่เคยชี้แจงรายละเอียดอย่างนี้พี่น้องต้องฟังแล้วเอาไปตั้งคำถาม เขาบอกเราว่าโรงไฟฟ้าที่สร้างในทับสแกเป็นทรัพย์พิทูพินัท ดูเหมือนโรงไฟฟ้าสะอาดพี่น้องฮะ เขากำลังจะบอกพี่น้องว่ายังไง เอาเถอะหน้าเดินไปเถอะไปเลือกกัดเอาผมไม่ให้คุณโดนงูเห่ากัดเนาะผมให้คุณโดนงูกระปะคอแดงกัดพี่น้องเอาไม่เอา เขากำลังบอกพี่น้องว่าไปโดนงูกระปะคอแดงกัดนะ เราพยายามสงสารพี่น้องทับแกแล้ว ถ้าพี่น้องถ้าพี่น้องทับแกกลัวงูเห่า ก็เอางูกระปะคอแดงแล้วกันวันนี้เขาเลือกเชื้อเพลิงที่ดูเหมือนว่าจะเป็นงูกระปะคอแดงในเชิงการพูด สอง เขาบอกทรัพย์พิทูพินัทเขาไม่ได้หวังดีกับพี่น้องเขาต้องการลดต้นทุนการผลิต เพราะถ้าเขาเอาตัวเชื้อเพลิงที่ไม่ใช่ทรัพย์พิทูพินัทความร้อนในตัวถ่านหินมันน้อย เขาสมมุติว่าเขาต้องใช้ หนึ่งพัน ก้อน ต่อกระบวนการผลิตถ้าเป็นตัวเชื้อเพลิงอื่นที่ไม่ใช่ทรัพย์พิทูพินัท ถ้าเป็นตัวนี้เขาอาจจะใช้แค่ หนึ่งพันสองร้อย ก้อน เขาลดต้นทุนของเขาเขาไม่ใช่เห็นใจเรา พี่น้องต้องเท่าทันเรื่องอย่างนี้นะ เท่าทันเรื่องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่หนูจะตั้งคำถามต่อไปคือ การสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหิน นั่นในพื้นที่เนี่ยกฟผ.เคยรับรู้ไหมว่าชาวบ้านที่ประจวบเนี่ยเขามีชาวอาชีพชาวประมงกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นอาชีพชาวประมงเนี่ยเขาจะได้รับความเดือดร้อน จากการกระทบกับโรงไฟฟ้าโรงนี้อย่างไร วันนี้เนี่ยการศึกษาข้อมูลก็ยังไม่มี ซึ่งเราก็ไม่ได้เปิดโอกาสให้ไปศึกษาอยู่แล้วเพราะเราไม่เอาแต่การไปบอกว่าการศึกษาผลกระทบโดยเอาโรงไฟฟ้าโซลาร์เซลล์เข้ามาก่อนมันจะสร้างปัญหาให้กับชาวบ้านที่ชาวบ้านไม่เท่าทันเพราะนั้นวันนี้ในเมื่อกฟผ.รู้อยู่แล้วว่าชาวบ้านไม่ต้องการโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยกฟผ.ก็ต้อง ไปตอบไปตอบคำถามนี้แทนกับชาวบ้านให้การไฟฟ้ารู้ว่าชาวบ้านเขาไม่เอาอย่างไรนะต้องไปตอบแทนเลยนะว่าชาวบ้านไม่เอาอย่างไร นะ แล้วก็ โครงการโรงไฟฟ้าถึงทับสแกนะวันนี้การไฟฟ้าจะมองว่าโรงไฟฟ้าจะอยู่ทับสแกแต่วันนี้ชาวบ้านประมงเนี่ยเขามีความกังวลว่าถ้าสร้างที่นี่จะทำให้โรงไฟฟ้าทับสแกเป็ ส่งผลกระทบเขาเพราะชาวบ้านที่อยู่ที่นี่เป็นชาวบ้านที่ทำอาชีพประมงชาวสวนมะพร้าวซึ่งเดี๋ยวน่าจะมีเกษตรอินทรีย์หรือไม่ไม่รู้นะ ไม่ได้ขึ้นใช่ไหม ชาวบ้านที่ทำอินทรีย์ชาวบ้านที่นี่เขาทำอาชีพอินทรีย์มะพร้าวอินทรีย์วันนี้เขาสามารถส่งออกด้วยตัวเขาเอง ในการทำส่งออกมีมาตรฐานเกษตรอินทรีย์รองรับนะจาก อี ยู รองรับว่าพื้นที่เกษตรตั้งแต่บางสะพานบ้านกูทับสแกเป็นพื้นที่ขยายนะพื้นที่อุตสาหกรรมไม่ส่งผลเข้ามาเพราะจะส่งผลกระทบต่อการส่งออกของเขา